ข้อความที่สอง ตัวตนหลากมิติของพวกคุณเอง ตอนนี้มนุษย์โลกกำลังทยอยกันตื่นขึ้นมา สู่ความเป็นตัวตนหลากมิติของตัวเองอยู่ ดังนั้น ตอนนี้พวกเขาจึงกำลังตระหนักรู้แล้วว่า สิ่งเร้าจากภายนอกทั้งหลาย ที่สังคมเป็นผู้จัดหามาให้นั้น คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาหลงทาง และคือสิ่งที่จะมาควบคุมพวกเขา ดังนั้น จงดึงตัวเองออกมาจากสิ่งยั่วยุเหล่านั้นเสีย ที่คอยแต่จะทำให้พวกคุณ สิ้นเปลืองเวลาไปกับกิจกรรมต่างๆมากมาย แล้วจงยินยอมให้ตัวเองหลุดออกมา อยู่ในสถานที่ที่สงบเงียบ ที่ที่พวกคุณจะสามารถได้ยินข้อความของพวกเรา คำว่าพวกเราในที่นี้หมายถึง ผู้ที่อยู่ณฟากฝั่งโน้นของม่านพราง หรือก็คือผู้ที่อยู่ในโลกของวิญญาณทั้งหลาย เช่น ตัวตนที่สูงส่งกว่า หรือจิตวิญญาณ หรือจิตเดิมแท้ของเราเอง และทวยเทพทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เป็นต้น ในฐานะที่พวกคุณเป็นมนุษย์โลกคนหนึ่ง และมีร่างกายเนื้อ แต่ข้างในของพวกคุณ ก็ยังมีเงาสะท้อนของดวงดาว ของดวงจันทร์ และของดวงอาทิตย์อยู่ด้วย เพราะว่าพวกคุณมีคุณสมบัติของกาแล็กซี่อยู่ มีเงาสะท้อนของกาแล็กซี่อยู่ และมีการเชื่อมประสานอยู่กับกาแล็กซี่ด้วย และจงจำไว้ว่า นี่คือเกมแห่งวิวัฒนาการ นี่คือเกมแห่งจิตสำนึกเกมหนึ่ง มันคือเกมที่ยินยอมให้พวกคุณมีประสบการณ์กับลายเซ็นทางพลังงานของตัวเองทั้งหมด และมนุษย์โลกอย่างพวกคุณนี้ ก็จะเหมือนกับรูปธรรมชีวิตชั้นสูงที่ละเอียดอ่อน และมีระดับวิวัฒนาการทางด้านจิตสำนึก ความตระหนักรู้สูงมากๆ แล้วส่วนใหญ่นั่นแหละ ที่จะสามารถถูกออกแบบได้ และพวกคุณก็คือ ศูนย์รวมของข้อมูลข่าวสาร ที่กำลังรับรู้ และรู้สึกถึงจิตใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าอยู่ และพวกคุณก็กำลังมีการขยายตัวออกไป จากจิตใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ บนดาวเคราะห์โลกของพวกคุณนี้ มันก็จะมีการเคลื่อนไหว อย่างรวดเร็วและรุนแรง ของกระแสพลังงานเกิดขึ้นด้วย ดังนั้น วิธีการที่ดีที่สุด และมีสติสัมปชัญญะมากที่สุด สำหรับการรับมือกับพลังงานอันเหลือเชื่อเหล่านี้ คือการกล้า ที่จะเชื่อมั่นในกระแสการไหล ของพลังงานเหล่านี้ แล้วยินยอมให้ตัวเอง หลั่งไหลไปตามกระแสการไหลของมัน และคล้อยตาม การเปลี่ยนแปลงทั้งหลาย ที่เกิดขึ้น จงวางใจ ในความเชื่อมั่นนี้ จงดำรงอยู่ภายใน ตัวตนของตัวเอง จดสติไว้ ที่จักระหัวใจ ของตัวเอง ซึ่งเป็นที่ที่ จะนำพาความยืดหยุ่น มาสู่พวกคุณได้ ในทุกๆสถานการณ์ จงฝึกฝน แผ่กระแสพลังงานแห่งความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกขอบคุณ ออกไปสู่ทุกๆประสบการณ์ ที่พวกคุณ กำลังประสบอยู่